สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับตอนเช้านะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่แยกชาร์เตอร์แบงค์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ จะพาทุกคนมาดูขบวนแห่พระรอบเมืองนะครับ ซึ่งก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลถือศีลกินผักนะครับ ก็ ตื่นเช้าเลยนะครับ วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่แยกชาร์เตอร์แบงค์นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับของการแห่พระรอบเมืองนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังดูแบบว่าบางตาอยู่นะฮะ วันนี้ผมก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ที่แยกชาร์เตอร์แบงค์นะครับ ครับผมก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลัง เตรียมนะครับ ตั้งโต๊ะนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะ รอนะครับ ขบวนพระจะผ่านโซนนี้นะครับ ซึ่ง พระนะครับก็จะแวะนะครับตาม หน้าร้านต่างๆ ที่เขาตั้งโต๊ะกัน นะครับ จะเห็นได้ว่ามี เป็นโต๊ะและคลุมด้วยผ้าสีแดงนะครับ ผมแล้วก็จะมี ของไหว้ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นผลไม้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ คนก็เริ่มออกมาตั้งโต๊ะกันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะ รอรับ ขบวนพระนะครับ ที่จะผ่านเส้นทางนี้แหละนะฮะ ตอนนี้มาอยู่ในร้านข้าวต้มครับทุกคนเพราะว่า วันนี้ที่ผมพาทุกคนมาดูเป็นอาร์มกระทู้นะครับ ซึ่งเขาก็จะเดินมาจากแยกเซ็นทรัลก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ ก็น่าจะถึงในเมืองสักประมาณ 8 โมงนะครับ ผมว่าผมออกมาตั้งแต่ 7 โมงนะครับ ตอนนี้ก็หาข้าวกินก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงที่เขาแห่พระมาก็ เดี๋ยวจะ ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ ต้องยืนนะครับ เพราะว่าคนจะเยอะมากเลยครับ ทุกคนก็มาอยู่ที่ร้านข้าวต้มนะครับ ทุกคน พาทุกคนมาหาอะไรกินก่อนนะครับ มาแล้วครับเป็นข้าวต้มเจนะครับ ทุกคน นี่ก็จะเป็นปลาท่องโกนะครับ ทุกคน กินกับข้าวต้มฮะ แล้วก็ นี่ผมสั่งเป็นชาเย็นนะครับ ชาเย็นมีปลาท่องโก แล้วก็มีข้าวต้มนะครับ โอเคเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ สักพักคนน่าจะเยอะแล้วครับ ตอนนี้ผมกินข้าวเสร็จ โอ้โหเริ่มจุดประทัดกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดู บรรยากาศดีกว่านะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มออกมากันเยอะแล้วนะครับ ช่วงที่รอนะครับผมพาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศตรง สี่แยกชาร์เตอร์แบงค์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคนก็เริ่มออกมา นั่งรอกันนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนนะครับเดินย้อนกลับไปนะครับที่ ตรงสี่แยกถนนถลางนะครับ ผมตั้งใจจะไปปักหลักนะครับ รอดูตรงนั้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศก็คึกคักมากครับทุกคนคนก็เริ่มออกมากันเยอะแล้วนะครับ
ตอนนี้ขบวนพระมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเข้ามาดูบรรยากาศกันนะครับ
ตอนนี้นะครับขบวนพระก็เริ่มทยอยมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศนะครับ ผู้คนก็คึกคักมากนะครับ ระหว่าง ทางนะครับที่พระจะเดินผ่านนะครับ พระก็คือม้าทรงนะครับ ที่นี่เขาจะเรียกพระนะครับ ก็เป็น พระที่ประทับร่างทรงของม้าทรงนี่แหละนะครับ ก็จะเดินนะครับเป็นขบวนนะครับมาเข้าสู่ถนนถลางเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีพี่เลี้ยงนะครับที่เดินตามม้าทรงหรือว่าเดินตามพระนะครับก็เรียกว่าพี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งก็จะคอยให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็จะคอยช่วยถือของนะครับ ซึ่งพระเองเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของ สายสิญจน์นะครับ มีหูหรือว่าผ้ายันนะครับ หรือว่าจะเป็นลูกอมนะครับ ไว้คอยแจกนะครับ ผู้คนที่ เข้ามาชมนะครับ หรือว่าผู้ที่เข้ามาร่วมถือศีลกินผักที่อยู่ระหว่างทางนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับ พระท่านก็จะแวะตามจุดต่างๆนะครับ ที่ประชาชนมาตั้งโต๊ะไหว้นะครับ เพื่อที่จะรับไหว้นะครับ แล้วก็ให้พรอวยพรนะครับ แล้วก็นำของไหว้นะครับ ที่เขามาตั้งโต๊ะไหว้นะครับ ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อยู่ระหว่างทางนะครับ ที่มารอชมขบวนนะครับ แล้วก็มารอขอพรจากพระนะครับ เพื่อให้เอาของไหว้เหล่านั้นไปทานนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับ
ตอนนี้นะครับขบวนพระก็เริ่มทยอยมานะครับ เข้าสู่บริเวณถนนถลางนะครับทุกคน แต่ว่า แดดร้อนมากนะครับ ผมต้องขอนั่งก่อน ก็เดี๋ยวน่าจะทยอยมาเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะอยู่เป็นต้นขบวนอยู่ บรรยากาศคนเยอะมากนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะฮะ
ซึ่งทุกคนที่ออกมายืนรอนะครับสองข้างทางนะครับ ระหว่างเส้นทางที่ ขบวนแห่พระผ่านนะครับ ก็เพื่อที่จะรอ ขอพรนะครับ รอรับพรนะครับจากองค์พระต่างๆนะครับ ที่เดินตามเส้นทางนะครับ เพื่อที่จะ อวยพรให้ความโชคดีนะครับ กับทุกๆคนที่เข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผักกันด้วยนะครับ จริงๆก็จะมีการแห่พระนะครับในทุกๆเช้านะครับ ช่วงของเทศกาลถือศีลกินผักนะครับ แต่ว่าวันนี้เผอิญว่าตรงกับวันหยุดของผมนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสนะครับออกมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งขบวนแห่นะครับก็จะแห่ไปรอบๆเมืองนะครับ ใช้เส้นทางยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็จะไปอยู่ที่สะพานหินนะครับ แล้วก็วนกลับมาเส้นทางเดิมนะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลานะครับ ซึ่งบางศาลเจ้าเนี่ยถ้าเกิดมีม้าทรงหรือว่ามีพระที่เยอะนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ ครึ่งวันถึงบ่ายเลยทีเดียว
ครับทุกคนตอนนี้ขบวนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ ขบวนยาวมากเลยนะฮะแล้วก็ โอ้โหบรรยากาศร้อนมากตอนนี้เหงื่อท่วมตัวผมแล้วเนี่ยต้องเดินออกมา สูดอากาศข้างนอกนะครับ เพราะว่าคนจะเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ขบวนยังไม่หมดนะครับ ทุกคน ร้อนมากแล้วก็เหงื่อ ออกมา สูดอากาศก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปถ่ายให้ดูต่อนะครับ
ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นขบวนการหามเกี้ยวพระนะครับ หรือว่าทางใต้นะครับ ภาษาภูเก็ตจะเรียกเกี้ยวพระนั่นเองนะครับ ก็ตามความเชื่อนะครับ ขบวนนี้ก็จะมีผู้คนนะครับโยนประทัดใส่เกี้ยวพระนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าเป็นการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่า เทพหรือว่าพระที่อยู่บนเกี้ยวนะครับ จะชอบเสียงประทัดนั่นเองนะครับ
โอ้ตอนนี้ประทัดดังสนั่นทุกคนดู ประทัดเยอะมากผมต้องเอาตัวเองออกมาข้างนอกก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็จะจุดประทัดกันเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้
ส่วนในขบวนแห่พระนะครับเราก็จะเห็นองค์พระนะครับ หรือว่าม้าทรงนะครับ ได้ใช้อาวุธนะครับทิ่มแทงตามร่างกายนะครับ แล้วก็มีการแสดงอภินิหารที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ตามความเชื่อนะครับก็เชื่อว่านะครับองค์พระนะครับก็ เป็นการแสดงอภินิหารเพื่อที่จะรับเคราะห์นะครับ แทนผู้ที่เข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผักนั่นเองนะครับ มาถึงขบวนสุดท้ายนะครับที่เห็นอยู่นะครับเป็นขบวนของกิ้วอ๋องไต่เตนะครับหรือว่าพระราชาธิราชนะครับหรือว่าเป็นพระที่องค์ที่ใหญ่และก็มีความสำคัญที่สุดนะครับในช่วงของประเพณีถือศีลกินผักนะครับก็จะอยู่ท้ายขบวนเลยนะครับ
ท้ายขบวนผ่านไปแล้ว แต่ว่าขบวนจะไปสิ้นสุดที่ สะพานหินนะครับ แล้วก็จะวนกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนท้ายขบวนไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้เวลากลับบ้านดีกว่านะครับ เพราะว่า โอ้โหร้อนมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ